เทคนิคการปลูกผักชีในกระถางหรือในถุงปลูกให้งอกแบบนี้ง่ายๆเลยครับ ไปดูกัน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมดินลงกระถางหรือถุงปลูก ไม่ต้องให้เต็มกระถางนะครับ ประมาณนี้เลย ดินก็จะเป็นดินปลูกทั่วไปที่เราใช้ปลูกเลยนะครับ 2. ใช้พีทมอสหรือดินเพาะโรยด้านบน พีทมอสหรือดินเพาะเนี่ยรักษาความชื้นได้ดีครับทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกของเมล็ดผักชีสูงมากๆ 3. นำเมล็ดผักชีมาหยอดแบบนี้เลย ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ ให้ห่างๆกัน เพราะว่า 1 เมล็ดเนี่ยจะมีอยู่ 2 ต้น พอโรยได้ทั่วถึงแล้ว เราก็กดเมล็ดพันธุ์ให้จมลักษณะนี้ 4. นำพีทมอสหรือดินเพาะมาโรยด้านบนเพื่อกลบเมล็ดอีกรอบนึง 5. รดน้ำให้ชุ่มครับ 6. นำกาบมะพร้าวหรือฟางแห้งมาโปะด้านบนลักษณะนี้ เพื่อช่วยรักษาความชื้นครับ เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่ม วางไว้ในที่แดดรำไร อย่าให้โดนฝนช่วงนี้นะครับ รดน้ำเช้าเย็น ใช้เวลา 7-10 วัน ก็จะเริ่มเห็นผักชีงอกออกมาแล้วครับ